สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือ ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่4กันครับมาดูที่ว่าเราเรียนอะไรกันบ้าง สารบัญบทที่1ขนมไทยไร้เทียมทาน บทที่2ออมไว้กำไรชีวิตบทที่3ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น บทที่4ภูมิใจมรดกโลกบทที่5ชีวิตที่ปลูกเบิด บทที่6โอมพินิ มหาพิจารณา บทที่7แลพิโลกกาดิน บทที่8ไวระไวร้ายบทที่9สนุกสนานกับการเล่น บทที่10หนูเอ๋ยกระบอกให้ บทที่11คนดีกี่โรงเรียนบทที่10กอกาพิษในชีวิตประจำวัน บทที่13อย่างนี้ดีควรทำบทที่14กระดาษนี้มีที่มา บทที่15ละที่คุ้มภัยและบทกุกายบทที่16ธรรมชาตินี้มีคุณค่า ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ